เอ้ยโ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 ยสวัสดีครับเพื่อนๆชาวเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่ในการรีวิวอีเวนท์ที่ชื่อว่าระดับท็อป Evo Artemis กลับมาแล้วอีเวนท์ที่กลับมากี่ครั้งระดับท็อป Evo Artemis Evo ยุนลัง Evo อาชาแต่ทำไมรูปข้างบนมันเป็นเคที่วะเราไปดูเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอาร์เทมิสกลับมาแล้วนะครับพร้อมอัญมณี costume นะครับชื่อก็คือเมื่อก่อสร้าง landmark นะครับหรืออัปเกรดเนี่ยโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทอยต่ออีกครั้งโอ้โหโหดมากเลยนะครับถ้าถามว่าน่ามีไหมควรมีครับแต่ว่าคุ้มราคากับเงินไหมถ้าเราไม่ลำบากเรื่องเงินนะครับถ้าซื้อแล้วเราไม่ลำบากก็ซื้อเลยครับจะได้โหดๆตึงๆแต่ถามว่าอาร์เทมิส patch นี้ยังไหวอยู่ไหมผมให้ ห้าสิบห้าสิบ นะครับเอาไปทางชนะซะมากกว่านะ win rate ชนะซะมากกว่าเพราะว่าใน patch นี้ก็ยังโหดอยู่นะครับเพราะเป็นตัวละครที่มีตัววิกที่มีทาสีในตัวนี้โหดครับถ้าทาสีอ่างอาร์เทมิสจะสร้างง่ายๆเนี่ยแต่ถ้ามี gem ด้วยเนี่ยจะยิ่งดีครับแต่อาร์เทมิสเนี่ยแนะนำให้รอจี้ใหม่จี้หนึ่งนะครับที่เป็นจี้ขังแถวนะครับเพราะว่าเราทำเราอาร์เทมิสเนี่ยจะแพ้จี้จำพวกบ้านผุดกันทาสีอะไรเงี้ยครับแพ้จี้กันทาสีถ้าฝั่งตรงข้ามมีกันทาสีเราจะแพ้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องรอจี้ที่ชื่อว่าขังแถวครับที่จะมีความสามารถเหมือนของเหมือนของอะไรครับสีกันดีอ่ะเนี่ยโอกาสเนี่ยในถึงนะครับใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวอ่ะถ้ามีจี้นี้เข้าไทยมาเมื่อไหร่อะครับอาร์เทมิสจะโหดมากๆเลยไปดูตัวที่สองกันดีกว่าครับยุนลังราคาเท่าอาร์เทมิสเลยนะครับ ห้า เอส ซึ่งคุมเต่ายุนลัง หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับในนี้ในนี้ตัวไหนตัวไหนใหม่สุดน่าจะสีกันดีนะครับสีกันดีคุมเต่าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วครับร้อยหนึ่งสี่หนึ่งอ่ะคุมเต่าของสีกันดีแล้วดูยุนลังดิหนึ่งร้อยสามสิบห้าคุมเต่ายุนลังน้อยมากนะครับถ้าใครจะเล่นยุนลังเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเต่าเบี้ยวแน่นอนนะครับโหดแล้วก็เป็นตัวละครที่มีโหดครับเพราะว่ามี gem ด้วยนะครับตัวละครที่มี gem เนี่ยโหดแน่นอนอยู่แล้วครับโหดทุกตัวและยุนลังเนี่ยเป็นตัวละครดีกรีระดับประจำเดือนมีตำนานนะครับความสามารถไม่น้อยเลยครับโหดอย่าลืมครับเป็น Evo เคที่ที่ Evo มาแล้วนะครับเคที่ธรรมดาที่ Evo มาแล้วความสามารถโหดกว่าเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าทุก skill นะครับแล้วก็มี skill เลือดไหลนะครับเมื่อตก landmark ตัวเอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์เลือดไหลนะครับศัตรูในแถวจะคล้ายๆกับยุนลังนะครับยุนลังจะเรียกแถวนะครับแต่ว่าเคที่เนี่ยจะเรียกแบบสุ่มนะครับจะเรียกฝ่ายตรงข้าม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบสุ่มนะเนี่ยเรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะครับแล้วก็แต่เลือดไหลเนี่ยใช้ได้แค่ในแถวนะครับถ้าจะโจมตีเนี่ยในด้านการโจมตีสองตัวเนี้ยจะเท่ากันครับแต่ยุนลังอ่ะจะต้องไปแถวเดียวกับเขาแต่เคที่อ่ะไม่ต้องไปแถวเดียวกับเขาก็ได้นั่นหมายความว่า แค่เคที่ไปตกแถวอื่นน่ะเลือดไหลก็จะไม่ได้ใช้นะครับเอฟเฟกต์เลือดไหลเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องตกแถวเดียวกันก็เป็นตัวละครที่สลายโล่เยอะครับ หนึ่งทอยโจมตีได้เยอะกว่ายุนลังแน่นอนครับ skill โจมตีเคที่เยอะกว่ายุนลังนะ ยุนลังอ่ะหนึ่งทอยต่อหนึ่ง skill เรียกครับพวก skill เรียกอ่ะหนึ่งทอยต่อหนึ่งครั้งครับแต่แต่เรียกของเคที่เนี่ยมันเป็นเรียกกับเงาครับทำให้เคที่เนี่ยโจมตีได้เยอะเยอะกว่านะครับหนึ่งทอยเคที่เนี่ยโจมตีได้ถึงสองครั้งนะครับและถ้าอยู่แถวเดียวกันเนี่ยอ้าวหมายความว่าสลายได้อีกสี่โล่โล่ได้สี่ชั้นเลยนะครับ เลือดไหลสองครั้งดึงสองครั้งนะครับแต่ยุนลังเนี่ยจะดึงได้แค่หนึ่งทอยหนึ่งครั้งนะครับแต่เนี่ยถ้าอันเนี้ยถ้าถ้า skill warp กลับบ้านออกอ่ะจะเรียกได้อีกครับ เคที่ก็จะเรียกได้เยอะกว่าแต่ยุนลังเนี่ย จะมีบ้านผุดนะครับเคที่ไม่มีบ้านผุดนะครับ และยุนลังมีเหาะเหินเคที่ไม่มีเหาะเหินไม่มีบ้านผุดนะครับเคที่ skill น้อยกว่าครับ skill เคที่จะมี โลกมืดครับเอาตรงข้ามมาตกแล้วจะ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 จี้จะไม่ออกนะครับ แล้วก็มีเลือดไหลหนึ่งสองนะแปลงร่าง แปลงร่างสามใช่ไหม แปลงร่างสามและเรียกสี่ เงาห้า skill น้อยกว่าครับยุนลังมี gem อีกต่างหาก ส่วนอาชา อาชานี่ก็จะเป็นตัวที่โจมตีหนักอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะ turn หนึ่งโจมตีได้หลายอย่างถ้าเราใส่จี้ถูกนะครับจะมี จี้ที่เรียกว่าออฟน้ำหอมนะครับพอใช้กับอาชาทำให้อาชาเนี่ยเมื่อโดดไปอ่ะจะสลายได้สองโล่ครับคือโยนจากครั้งที่หนึ่งสลายโล่แล้วก็ตามด้วยออฟรอง ของน้ำหอมนะครับ skill ที่สองคือจะขโมยเงินของฝ่ายตรงข้าม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามมีโล่โล่เขาก็จะหายไปนะครับ แล้วก็สามารถ เรียกได้อีกทีหนึ่งนะครับเอ้ย skill โยนเขาออกมาก็จะโจมตีเยอะเหมือนกันครับ แต่เก่าแล้วเนอะอาชา ส่วนสีแกนดีนี่เป็น skill ขังแถวครับ skill ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เอามาเล่นขำๆก็ได้ครับแต่ว่า ราคามัน สี่ เอส นะครับถ้ามัน สาม เอส นี่น่าจะน่าหาหน่อยนะครับ ก็ลองดูว่าถ้าผมได้ฟรีมา หนึ่ง เอส ผมจะหาตัวอะไรนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เลย <laughs> ต่อไปเป็นหนูเอื้อย สีกันดีที่พูดไม่ต้องพูดอะไรเยอะก็ได้นะครับเพราะว่ามีคือฝั่งตรงข้ามตกบ้านแล้วบ้านเราคูณสี่นะครับเหมือนของไดริสหรือของดาร์กไวท์เลนนะครับแล้วก็มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขังแถวนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามอยู่แถวเราเนี่ยถ้าเราตกบ้านตัวเองอาจจะขังแถว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ขังแถวมันน้อยครับแต่ขังแถวเนี้ยโล่ก็กันไม่ได้ไม่มีอะไรกันได้นะครับ มีเมียนแปลงร่างก็กันไม่ได้นะครับสำหรับขังแถวอันนี้ ต่อมาเป็นเมื่อก่อสร้างแล้ว warp ครับเหมือนซิดนะครับพอปักธงแล้วก็จะโดดในแถวได้นะครับ แล้วก็เมื่อจบ turn ของฉันนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งสปริงครับอันเนี้ยไม่ดีเลย นะครับมันน่าจะติดตั้งแบบว่า ตอนตก landmark ก็ติดตั้งจะดีมากครับแล้วก็มี skill บ้านผุดห้าสิบห้านะครับเยอะ บ้านผุดเยอะ ส่วนบิสกิตก็ จีนี่ครับอ่อนครับ แล้วก็บิสกิตเอ้ยไม่ใช่แล้วก็โกลเด้นไมอาร์นี้รวมได้นะครับไม่ต้องไปแลก ตัวละคร สาม เอส นี่รวมได้หมดแล้วครับ สอง เอส นี่เปิดแพ็คฟรีก็ได้แล้ว แต่บิสกิตเนี่ย ผมว่ารอจูนี่ดีกว่าเอ้ยรอจู รอจีนี่ดีกว่านะครับ แต่เราไปดูดูถึงเรื่องจี้กันบ้างครับจี้ในวันนี้ผมมีแนะนำให้ไม่ครบทุกตัวนะครับ มันจะไม่มี Evo เค ที่ แต่ผมมี เค ที่ธรรมดา แล้วก็ผมไม่มี สีกันดีนะครับ แต่เราไปเริ่มที่ตัวที่หนึ่งกันเลยดีกว่า ครับ เป็นหนูเอื้อยเลย เริ่มที่หนูเอื้อยนะครับ หนูเอื้อยนะครับ เป็นตัวละครล้มละลายที่ นิ- นิยมเล่นสายหมัดซะส่วนใหญ่นะครับ เราจะจัดจี้มานี่ครับ มีหมวกครับ แล้วก็มีหมัด แล้วก็ต้องมีเรือวาร์ป เรือเรือโล่นะครับ เพื่อเอามาคูณเมืองแล้วก็สร้างโล่ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเนี่ย ก็ใช้จี้อื่นแทนได้นะครับ จะเป็นรองเท้าโล่ก็ได้ แต่ไม่ ไม่แนะนำให้ใช้บอล บอลทองโล่นะครับ เพราะว่า skill มันจะทับกับ ทับกับแปนนะครับ แต่แปนมันคูณทั้งหมดนะ แต่มันวาร์ปกลับบ้านเหมือนกันครับ ทำให้มันออกซ้ำซากไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีจี้นี้ ผมแนะนำให้เป็นเล่นเป็น เหาะเหินนะครับ รองเท้าเหาะเหิน แล้วก็เปลี่ยนจาก ถ้าเราไม่มีโล่นี้ก็เปลี่ยน อีกเล่นอีกสายหนึ่งครับ พูดง่ายๆว่าเป็นอีกสายหนึ่ง เราจะเอาเป็นรองเท้าเหาะเหิน แล้วก็เรียกแถวก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นยุนลังเลย หรือเราจะใส่เป็นจี้ดูดก็ได้นะครับ ดูดเลือดไหล ใช้ได้ครับ โหดเลย เซตนี้ก็ได้สอง เซตนี้ก็ได้นะครับ เซตก็จะมีประมาณนี้ มีไม่สายหมัดก็สายดูด อะไรเงี้ยครับ ไป ตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ตำนานยุนลังนะครับ ยุนลังก็เป็นตัวละครล้มละลายตัวหนึ่งที่ โหดมากนะครับ เพราะว่าเขามี gem ด้วย gem ของเขาก็คือ เมื่อบ้านนั้น ถ้าเป็นบ้านที่คูณล็อกนะครับ ใช้คู่กับแปลนเขียนแบบเรืออวกาศนะครับ เมื่อเราตก เมื่อฝั่งตรงข้ามมาตกบ้านที่มีล็อกค่าผ่านทางเนี่ย เขาจะยก skill พวกเว้นค่าผ่านทางของเขาจะไม่ออกครับ ไม่ว่าเขาจะใส่อุปกรณ์เขียนกับดัก spy มา หรือเขาจะเอาตัวละครที่เป็นบียองลังมาเนี่ย เขาตกเขาก็จะไม่ทาสีนะครับ เพราะว่า skill ของเขาเนี่ยจะไม่ออกอะไรเลย เว้นค่าผ่านทางก็ไม่ออก อะไรก็ไม่ออกนะครับ และจี้ที่เลือกใช้นะครับ จะเป็น มีหมวกครับ เพื่อป้องกันนะครับ จะเพื่อจะเล่นเป็นหุ่นไล่กา เป็นหมวกหุ่นไล่กา แล้วก็ใส่ จี้นี้ก็ได้นะครับ เป็นหมวกหุ่นไล่กาก่อน แล้วตามด้วย หมวก กำแพงเหล็กป้องกันนะครับ เพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามทาสีได้ ยุนลังนะครับ ถึงจะมีผุดในตัว แต่เขาไม่มีการทาสีในตัวนะครับ ทำให้ถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ใช้ skill จำพวกทาสีมา ยุนลังจะอาจจะแพ้กันได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีการทาสีนะ เรา เราเลยจะแนะนำให้ใส่ซี่ ซี่นี้ครับ เราจะได้เสกเขาได้ด้วยในตัว แล้วก็จะใช้กำแพงเหล็กป้องกันตัวเองได้ด้วย แล้วก็การทาสีในตัวนะครับ ที่ยุนลังเล่น เล่นหมวกหุ่นไลกาง่ายเนี่ย เพราะว่าที่เขา ที่เขาเล่นนิยมเล่นหุ่นไลกากับหมัดไอ้ไพ่ทาโร่นะครับ เพราะว่ายุนลังนะครับ มี skill ในการเหาะเหินนะครับ เมื่อตกบ้านตัวเองเขาจะเหาะเหินไปสร้าง landmark ใช่ไหม จังหวะนั้นแหละครับ เราจะนิยม warp ไปข้างหลังเขานะครับ ศัตรูให้ ให้ศัตรูอยู่ข้างหน้าเรา แล้วเราอยู่ข้างหลังเขา ทำให้เราเนี่ยสามารถโจมตีเขาได้มากขึ้นนะครับ ใส่หมวกเดิมก่อนนะครับ หมวก ไทเทเนียมทุบเต่า พอเราเรียกมาเขาจะได้เต่าแตกอีกทีหนึ่งนะครับ โหดมาก ยุนลังโหดเลยครับ ให้มี skill เลือดไหล มีหมอกอย่างเงี้ยครับ ทำให้โกงโกงทั้งนั้นเลย ต่อมาเป็น Dark เคที่ครับ แต่จริงๆ ให้เราจินตนาการว่าเป็น Evo เค ที่นะครับ เป็นตัวขาวๆ นะครับ Evo เค ที่ก็เหมือน Dark เค ที่ครับ แต่ว่าเพิ่มเลือดไหลมานะครับ ทำให้โจมตีได้มากกว่า จี้ที่ใช้นะครับ จะเหมือนยุนลังเลยนะครับ ก็คือมีหมวกครับ แล้วก็มีแปลน มีบอลทอง เคที่เนี่ยจะใส่บอลทองหรือ ใส่ ไอ้แถวนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราเล่นด่าน arena เราโดดแถวใช้รองเท้าโดดแถวเราก็โดดไปพื้นที่พิเศษได้ครับ แต่ถ้าว่าด่านด่านนั้นไม่มีพื้นที่พิเศษเราก็จะนิยมใช้บอลทองครับ คือเคที่เนี่ยจะเล่นได้หลายด่านมากกว่ายุนลังนะเพราะยุนลังมันเป็นเรียกแถวนะครับแล้วถ้าด่านไหนไปหาไปกลับแถวเดิมยากอะครับมันจะเล่นยากอย่างเช่นด่าน ด่านอะไรดีนะด่านเมิร์ดแลนด์อย่างเงี้ยครับ ไอพื้นที่พิเศษอะมันโดดได้แค่ภายในแถวใช่ไหมครับไม่สามารถกลับบ้านได้เขาก็นิยมใช้บอลทองกันครับพวกด่านจำพวกอย่างนั้นนะครับ และพวก ถ้าถ้าไม่ใช่นอกจากจะเป็นด่าน arena อย่างเงี้ยครับถ้าเป็นด่าน arena เราจะนิยมใช้รองเท้าโล่ครับเพราะว่าโดดแถวได้นะครับ แต่ถ้าเป็นด่านเมิร์ดแลนด์เนี่ยเราจะนิยมใช้บอลทองก็ดูตามด่านนะครับดูตามจังหวะว่าจะควรใช้จี้ไหนด่านอะไรได้อย่างเช่นด่านโลกอย่างเงี้ยสมมติเราวนมาแล้วรอบหนึ่งครับหรือจะเป็นสวนผลไม้อะครับ ถ้าเราใช้บอลทองจะกลับบ้านได้ง่ายกว่าครับ นะครับกลับไปที่ตัวละครเหมือนเดิมครับ เคที่มีเรียกแถวนะครับเอ้ยมีเรียกเรียกทั้งเรียกทั้ง map นะครับแล้วก็เลือดไหลแถวเพราะฉะนั้น เคที่เนี่ยจะขาดความสามารถอย่างหนึ่งก็คือบ้านผุดครับบ้านผุดเป็นเหมือนปัจจัยสี่ครับว่าทุกตัวต้องคอนทุกตัวละครต้องมีครับทุกตัวละครต้องมีอะไรครับ มีหมวกครับหนึ่ง มีหมวกแล้วหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็มีการบังคับย้ายสองมีแปนสามมีวาร์ปสี่ มีโล่ห้า แล้วก็มีบ้านผุดหกเห็นนะครับทุกตัวละครน่ะ ที่เราเอาไปต้องมีหกอย่างนะครับ ต้องมีหมวกครับมีป้องกัน มีแปลน มีกลับบ้านมีโล่มีบ้านผุด สังเกตดูทุกตัวเลยนะครับเห็นไหมมีหมวก มีมีหมวกเนี่ยอันนี้หมวกหนึ่งป้องกันสองนับหมวกเป็นหนึ่งแล้วกันนะครับหมวกหนึ่ง อ่ะนับหนึ่งสองแหละหมวกหนึ่งป้องกันสอง แปลนสาม โล่สี่ เคลื่อนย้ายในตัว นี่เคลื่อนย้ายในตัวห้านะครับบ้านผุดหกเห็นไหม ทุกตัวละครต้องมีอย่างนี้หมดครับถ้าไม่มีอ่ะลงลีกไม่ไหวแน่นอน นะครับ ก็จบสำหรับดาร์เคที่ดาร์เคที่เล่นได้แค่เซตนี้เซตเดียวแหละครับผมพูดเลย ต้องเล่นเซตนี้เท่านั้นถ้างั้นเราจะไม่มีบ้านผุดครับถ้าเราทำให้เราไปลงลีกเนี่ยโอกาสแพ้เราเยอะครับถ้าเราไม่มีบ้านผุดเราได้ไม้หนึ่งได้ไม้สองเงี้ยนะครับ ต่อไปไปที่อาชาครับ อาชาเป็นตัวละครล้มละลายเหมือนเดิมนะครับเหมือนแพ็คนี้จะเป็นตัวละครล้มละลายทุกทุกตัวเลยนะครับ ส่วนอาชาก็คือมี skill ทั้งหมด สี่ห้า skill เหรอนะครับคือ skill ที่หนึ่งนะครับคือ ส่งไปพร้อมกันนะครับเมื่ออาชาตกบ้านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหรือตกเอ้ยตกที่เดียวกับฝ่ายตรงข้ามตัวละครเขานะครับจะเชิญไปเต้นบ้านเขาได้นะครับ และเมื่ออาชาตกบ้านตัวเองนะครับจะชาร์จโล่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองชั้นนะครับ และเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกแลนด์มาร์คของอาชาเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กักขังฟองสบู่นะครับ ก็คือมาตกโดนขังอันนี้คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตกบ้านตัวเองตกบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับตกที่ไหนก็ได้ที่เป็นบ้านนะครับจะโยนกงจักร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปใส่ฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็ จะขโมยเงินหรือถ้าฝ่ายตรงข้ามมีโล่เนี่ยก็จะสลายโล่นะครับและเมื่ออาชาตกบ้านที่ฝ่ายตรงข้ามอยู่ครับก็จะตัดไฟนะครับแล้วก็จะไม่เสียตังค์ นะครับ ตอนนี้อาชามีโล่ในตัวแล้วครับ หนึ่งนะครับ จี้เราต้องการก็คือหมวกครับ สอง ป้องกัน สาม แปน สี่ บ้านผุด ห้า ครับ อาชามีโล่ในตัวก็เป็น นับไปยัง หก อ่า ส่วนเคลื่อนย้าย อ๋อใช่ ชาร์จ ห้า แล้ว แล้วก็ หก ก็คือ อะไรนะ วาร์ปของอาชา ใช่ใช่ วาร์ปของอาชา นี่ เขามีไปส่งไปพร้อมกันนะครับ ก็เลยจะมีวาร์ปใน มี มีโจมตีในตัวและ มีเคลื่อนย้ายในตัวและ ก็จะครบแล้วนะครับ ต่อไปเป็น อาร์เทมิสครับ อาร์เทมิสตัวละคร Victory หรือจะล้มละลายก็ได้นะครับ แต่จริงๆจะเน้นวิกซะมากกว่านะครับ เพราะว่ามีความสามารถในการวาร์ป แล้วก็มีโล่สองชั้นในตัวครับ แล้วก็ยังมี skill บล็อกน้ำแข็งอีกด้วยนะครับ เพื่อมาก่อกวนทั้งตัวเองและฝ่ายตรงข้ามนะครับ เพื่อไม่ให้วิกได้ง่ายๆ จะสามารถตอนเริ่ม turn นะครับ มีเปอร์เซ็นต์ในการยิงธนู แต่ถ้าตัว อี โว เนี่ยจะเปอร์เซ็นต์น้อยหน่อยนะครับ skill จะไม่ค่อยติด แล้วเมื่อตกธนูเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงเก็บธนูมายิงต่อได้นะครับ แล้วก็ชาร์จโล่เป็นในตัวด้วย ถ้าตกบ้านตัวเอง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเอฟเฟกต์พื้นที่น้ำแข็งครับข้างๆ ที่บอกไว้เมื่อกี้ แล้วก็มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วาร์ปครับ ตอนนี้นะครับ อาร์เทมิสมี skill ในตัวทั้งหมด สอง skill ครับ ที่เราต้องการนะครับ เอ้ย สาม skill นะครับ คือวาร์ป วาร์ป หนึ่ง โล่ สอง ยิงธนูสร้าง landmark สาม นะครับ ธนูเนี่ยทั้ง ทั้งทาสีได้นะครับ แล้วก็สร้าง landmark ตัวเอง ถ้ายิงใส่บ้านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะทาสีครับ ตอนนี้อาร์เทมิสมี สาม skill ในตัวนะครับ ตอนนี้เราก็มีหมวกครับ ห้า เอ้ย สามดิ สี่ หมวก สี่ บังคับย้าย ห้า บ้านผุด หก ครบ เห็นนะครับ เห็นไหม ทุกตัวมันมีปัจจัย หก ครับ ทุกตัวต้องมี ถ้าตัวไหนมีไม่ครบนะครับ สันนิษฐานได้เลยว่าไม่โหดนะครับ ถ้ามีไม่ครบเนี่ยต้องมาใส่เพิ่มเองให้มันเยอะเนี่ย และถ้ามันใส่ครบ หก อันแล้วมียิ่งมีช่องว่างเนี่ย ตัวนั้นจะโหดมากครับ เล่นง่ายมาก ไป ต่อกันที่ skill เอ ซี ซี จี อาร์เทมิสนะครับ จะนิยมใส่หมวกหุ่นไล่กากันนะครับ เพราะว่าอาร์เทมิสนะครับ จะแพ้จี้พวกกันทาสีอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเจอกันทาสีนี่ยังไงก็แพ้ครับ ถ้าเราไม่มีจี้แก้ทางดังนี้ จี้แก้ทางของของอาร์เทมิสตอนนี้นะครับ ก็คือทำให้ฝ่ายตรงข้าม กลายเป็นหุ่นไล่กานะครับ และจี้เขาจะไม่ออก และอะไรทำให้ฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กาได้บ้าง ก็คือทำให้ฝ่ายตรงข้ามโดนขังกรงหรือเป็นหุ่นไล่กาครับ เพราะฉะนั้นเราจะเล่นใส่หมวกจำพวกหุ่นไล่กานะครับ เพื่อเอาไว้เสกฝ่ายตรงข้าม หมวกอยู่ไหนเอ่ย นะครับ เราใส่เป็นหมวกป้องกันก็ได้ครับ แต่เซตเนี้ยถ้าเราเจอกันทาสีเราแพ้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพกพวกกันทาสีไอหมวกหุ่นไล่กาไปครับ เพื่อเสกฝ่ายตรงข้าม ครับ เอาหมวกหุ่นไล่กาไปเสกหรือจะเอาหมัดไปต่อยก็ได้ แต่เหมือนอาร์เทมิสนะครับ ถ้าใส่ ถ้าใส่หมัดแล้วเนี่ยเหมือนจะธนูจะไม่ค่อยออกนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรกัน หรือแต่ แต่จริงๆมันก็ออกได้สองครั้งนะครับ ผมลองไปเล่นเขาออกได้สองครั้ง แต่คนเขาจะบอกไม่ค่อยออกกันครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าใส่ได้จะดีนะครับ แต่ตอนผมเล่นผมก็ใส่นะ แต่มันก็ออกทั้งสองอย่างอะครับ เนี่ยจะเล่นสายหมัดก็ได้ครับแล้วเราวางป้ายเพื่อไปเก็บเพื่อไปเก็บลูกธนูนะครับ วางป้ายไว้ตรงข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับ แต่ถ้าเล่นสายหมัดเนี่ยเล่นกับหลุมดำจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเราวางหลุมดำไว้ข้างหลังได้ครับ แล้วก็ไปตกไปตกหลุมดำได้ หรือว่าถ้าใช้ถ้าใช้ป้ายเนี่ย แล้วก็เอาป้ายวางตรงพื้นที่พิเศษครับ เพื่อให้เขาอาร์เทมิสได้กลับไปเก็บธนูได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกใช้เป็นหลุมดำน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าหลุมดำเนี่ยจะต่อยเขาตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ยังจะตกได้เลยแบบไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับอาร์เทมิสนี่วาร์ปในตัวอยู่แล้วครับ เอาแค่ถุงมือไททันก็พอ จะเป็นวาร์ปแถวก็ได้นะครับ แต่ถ้าเอาถุงมือไททันเนี่ยเราจะช้อนเขาได้ครับ แล้วก็โจมตีเขาได้ด้วยนะครับ เล่นสายนี้ก็ได้ครับเนี่ยสายเนี้ยจะเล่นหลีกกันวิกได้ครับ สายไปหลีกครับ นี่คือสายไปหลีก แต่สายไปหลีกเนี่ยจะเราจะไม่มีเอฟเฟกต์ในการป้องกันนะครับทำให้เราโดนสวนง่าย แต่เดี๋ยวนี้เขามีตัวละครที่ชื่อว่าใครนะ เจ้าตัวใหม่มีเมียนครองเซิร์ฟนะครับทำให้วุ่นวายกันไปหน่อย น่าจะครบแล้วครับสำหรับอีเวนต์นี้ Golden วาย อาร์ อยากให้รีวิวไหมครับ อ่าเดี๋ยวแถมให้หน่อยครับสำหรับ Golden วาย อาร์ Golden วาย อาร์ เป็นตัวละคร Victory ที่รวมหาเอาก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปถึงขนาดไปทำมันมาเลยนะครับ สาม เอส อะเพราะว่า Golden วาย อาร์ นี่รวมหาเอาก็ได้นะครับ แต่จี้ความสามารถดีครับไกลสำหรับ Golden วาย อาร์ Golden วาย อาร์ ครับเป็นตัวละคร Victory ที่ครบเครื่องที่สุดในตัวแล้วครับ ในตัวละครตัวเดียวอะมีครบเครื่องทุกอย่างนะครับ อย่างที่เราบอกเลยคือมีแปนอ่ามีไก่วนครับ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่พิเศษหรือก่อสร้างแลนด์มาร์กนะครับเมื่อตกบ้านตัวเองนะครับจะวาร์ปพื้นที่พิเศษได้นี่มีวาร์ปแล้วครับสองมีไก่มีหนึ่งนะครับ มีแปนหนึ่งวาร์ปสองนะครับ แล้วก็มีชาร์จโล่หนึ่งชั้นเป็นสามนะครับ แล้วก็ใส่หมวกครับสี่ป้องกันห้าแล้วก็ใส่บ้านผุดครับหกครบแล้ว ตัวละครจะพวกนี้ครับที่มันจะโหด เพราะเราสามารถใส่จี้อะไรก็ได้ เอามาให้เราทำให้เราวิ่งง่ายขึ้นได้อีกเยอะเลยนะครับ อย่าง Golden วาย อาร์ ก็เป็นตกมุมแล้วเหาะเหินนะครับ เราก็จะเน้นเป็นนี่เลยครับ ใส่พวกหลุมดำ แต่ไกอาจะเจอพวกทาสีนะครับ เพราะฉะนั้นจะเจอพวกบ้านผุดนะครับ เรานิยมใช้นี่นะครับ ใส่จี้กันกันทาเอ้ยใส่จี้ทาสีไปนะครับ เพื่อทาสีไปตรงข้าม แต่ถ้าเราเจอฝั่งตรงข้ามมีการทาสีเราก็แพ้เนี่ยครับ พวกตัว Golden วาย อาร์ สายสายไปมุมแล้วเหาะเหินนะครับ สายเหาะเหินจะแพ้บ้านผุดอยู่แล้วครับทำให้เจอตัวละครจะพวกบ้านผุดทำให้เล่นยากขึ้นนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอรีวิวอีเวนท์ที่เข้ามาในวันนี้นะครับ และตัวละครทุกตัวนะครับ ว่าตัวละครไหนน่าสนใจน่าหายังไง เดี๋ยวลองเดี๋ยวผมลองทำ tier ให้ดูได้ไหมครับ ว่าตัวละครไหนน่าเล่น ควรมีในตอนนี้นะครับ แต่ว่าน่าหาถ้าอยากหาสักตัวหนึ่งเอาตัวอะไรดีนะครับ มาเริ่มกันที่อันดับหนึ่งดีกว่าที่ผมอยากให้ทุกคนมีนะครับ น่าจะต้องมีควรจะมี นึกไม่ออกเลยครับ จริงๆแล้วตัวละครนี้ผมเป็นตัวละคร ที่ผมไม่ค่อยจับสักตัวเลยนะครับ มียุนรังเนี่ยจับเยอะสุดแล้วครับ เคที่เนี่ยเขาจะนิยมเอาไปตีบ้านนะครับ แต่ถ้าเป็น อีโว เนี่ยก็มันล้มละลายโหดนะครับ ถ้าใครชอบล้มละลายแนะนำให้เลือกเคที่หรือไม่ก็ยุนรังครับ ตามงบเลยครับ แต่เคที่น่าจะเล่นง่ายกว่านะครับ เพราะเราแค่มีบ้านผุด แต่ยุนรังอ่ะ อ๋อยุนรังเล่นง่ายกว่าสิ ยุนรังจะมีครบเครื่องมากกว่าเคที่นะครับ เพราะยุนรังมีบ้านผุดในตัวด้วยนะครับ แล้วก็ยังจะมีอะไรอีก มีบ้านผุดมีหมอกนะครับ ผู้เล่นใหม่ เหมาะกับการเอาไปเป็นตัวละคร starter ครับ โหด แต่ว่าข้อเสียคือจะเต่าเบี้ยวหน่อยนะครับ แต่ถ้าทอยพยายามทอยสิบทอยสี่ยังไงก็เต่าไม่เบี้ยวอยู่แล้วครับ ทอยสิบทอยสี่มันทอยง่าย ถ้ามันยังเบี้ยวอีกเนี่ยแปลว่าตัวละครแย่แล้วครับ อย่าลืมใส่ gem เพื่อ ให้เขา คุมเต่าเยอะๆด้วยนะครับ ต่อมาอันดับสองนะเป็นเคที่ครับ ส่วนอาร์เทมิสนี่ถ้าใครมีกำลังทรัพย์มีการปลุกเนี่ยแนะนำให้ทำนะครับ แล้วก็มีจี้เยอะอยู่ในระดับหนึ่งด้วยเนอะ หรือเปล่า แต่ผมว่ามัน ถ้าทำก็อย่าลืมเก็บเพชรไปทำขังแถวด้วยนะครับ ของควรมีของต้องมี ก็เป็นตัวละครตัวที่แนะนำครับเนี่ยสามตัวเนี้ยทำเลยสามตัวเนี้ย ชอบตัวไหนชอบสไตล์การเล่นแบบไหน ยุนรังมีเหาะเหินในตัวมีบ้านผุดในตัว มีวาร์ปในตัว ส่วน เคที่ มีกลับเงาได้ฝั่งตรงแปลงร่างได้ฝั่งตรงข้ามมาตกแล้วไม่จ่ายตังค์ ต้องมีแปลนมีหมวกมีรองเท้ามีบ้านผุด ส่วนอาร์เทมิสต้องมีหมวกหุ่นไลกาหน่อยนึงมีหมวกก็ได้ไม่ต้องหุ่นไลกาก็ได้แต่ถ้าเล่นหมวกหุ่นไลกาจะเล่นง่ายกว่า นะครับมีบ้านผุด มีถุงมือไททันอะไรประมาณนี้นะครับ อาร์เทมิสนี่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะผมไม่มีอาร์เทมิสตำนานนะครับแล้วก็เล่นอาร์เทมิสไม่โหดด้วย นะครับส่วนอาชาก็เล่นง่ายๆครับมีแปลนถ้าถ้าเรามีแปลนกระโดดพวกแปลนคูณแปลนเรือวาร์ป แปลนเรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันสร้างแล้วก็เด้งสร้างแล้วก็เด้งนะครับ จะเป็นแปลนหมีก่อนก็ได้ครับจะเป็น แปลนเขียนแบบเรืออวกาศก็ได้ครับ หรือจะเป็น แปลนเรือวาร์ปแปลนเรือคูณ อะไรก็แล้วแต่ครับที่เป็นแปลนกระเด้งกระเด้งนะครับ ขอแค่มีจี้นั้นนะเล่นอาชาได้เลยครับเป็นตัวละครหนึ่งที่เล่นง่ายมากๆอาชามีแค่จี้ หมวกกับแปลนจบครับ น้อยกว่าคนอื่นเยอะครับ แล้วก็ถ้ามีบ้านผุดก็ดีครับแต่ถ้าผู้เล่นใหม่ไม่มีบ้านผุดก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ครับ แต่ถ้าเราเจอตัววิกก็จะแพ้ง่ายแค่นั้นเองนะครับ ก็ต้องยอมเข้าไปนะครับคนที่มีตัววิกเขาก็วิกง่ายถ้าเราเจอตัวล้มด้วยกันเราก็จะเล่นง่ายครับอาชาสู้ได้ โหดตกบ้านตัวเองอย่างเดียวครับเล่นอาชาไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะเลย นะครับต่อไป สีการดีนี่ไม่ไม่ไม่ค่อยแนะนำครับเล่นยากนะครับหนูเอื้อยก็เหมือนกันไม่ค่อยแนะนำเล่นยาก ถ้าทำเล่นง่ายๆครับมียุนลังกับ เคที่หนูเอื้อยก็โหดครับแต่ว่าเล่นยากจี้ยากนะครับ ครบแล้วครับสำหรับรีวิวในวันนี้อย่าลืมง่ายๆครับทำสามตัวนี้ชอบตัววิกเลือกอาร์ทิมิสชอบตัวล้มเลือกเคที่หรือยุนลังนะครับสำหรับวันนี้ก็ รีวิวนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนถ้าใครปิดก็ขอให้ปิดกันถูกๆนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย